Hello YouTube
ปรุง
วันนี้เรากับเกม LINERangers Season 3หลังจากที่เขาอัปเดตเวอร์ชัน 4.1.0 แบบใหม่มานะครับ ก็ได้30เพชรมานะครับ แล้วก็ จับสิครับต่ออะไร โอเคครับ Extra นะครับ นี่
แค่จับ30เพชร
30 เพชรนะอย่างเดียวนะอย่างเดียว โอเคก็บอกไงว่าฟื้นเพชรขึ้นมาเพิ่มแค่30เราใช้หนังสือปิดนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเอามา
ไม่ทัน
เจสสิก้าฮอตพิง
ตัวนี่
และนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะทำกับมัน ในเวลาต่อมานะครับ
ห้องทดลอง
1เปิดห้องทดลอง
อีอี
2ห้องแปรลูกคริสตัล 3เตรียมโดนขาย
<laughs>
<laughs> นี่แน่ผมขาย2ตัวนี้เลยครับ สไตล์เก๋นะครับ ผมได้มันตลอดอ่ะคือจับตัวไหนไม่ได้เลย เอาจริงๆได้แต่สไตล์เนี่ยล่าสุดขอบโลกแล้วเนี่ย ขาย นี่ครับก็จะมีขึ้นเหมือนนี้มานะครับอ๋อขายแล้วนะครับ <laughs> เยี่ยม
ก็จะชอบถาม
เอาจริงๆผมมีทีมมีทั้งหมด100 กว่าตัว แต่ที่เหลือปลดล็อกนะที่เหลือล็อกหมดนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะไปจับนะก็แต่เพชรไม่พอเพราะฉะนั้นผมจะไม่ reset นะครับแล้วผมจะบอกทำไมเนี่ย แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เออ
จบแค่นั้นแหละ <laughs>
เออ